นางสาว Yanika Kilntum ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ วันนี้เราจะมาทำชิ้นวางเท้าต่อจากครั้งที่แล้วกันนะคะ ชิ้นวางเท้าจะมีลักษณะดังรูปที่เห็นในจอนะคะ โดยเราจะเปิดไฟล์เดิม ไฟล์ของชิ้นวางเท้า ที่เราเคยทำไว้ก็คือมีรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่น เราจะใช้คำสั่ง Center Rectangular สำหรับวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป จากนั้นกำหนด Dimension ของมัน ความยาวตรงนี้เป็น สิบ นะคะส่วนความกว้างคือ หก มิลลิเมตร ต่อจากนั้นกำหนดระยะความกว้างจากขอบเป็น สอง มิลลิเมตร แล้วก็ตรงนี้เป็น หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ตรงนี้คือ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง cut extrude ขึ้นมาจาก feature นะคะ extrude cut ชิ้นงานที่เราเพิ่งทำเป็นสี่เหลี่ยมไปค่ะ โดยให้มีความลึกลงไปเป็นระยะ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นกดตกลง เราก็จะได้ อ่า สี่เหลี่ยมที่มีความลึกลงไป หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ จากนั้นเราจะทำการสร้างสี่เหลี่ยมพวกนี้ให้เต็มพื้นที่นะคะ โดยใช้คำสั่ง pattern ค่ะ เป็นคำสั่งที่ก๊อปรูป ก๊อปสิ่งที่ extrude ขึ้นมาหรือว่า cut extrude เนี่ย ได้จำนวนทีละเยอะๆนะคะ อ่ะ มามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มจากการใส่แกนอ้างอิง axis ขึ้นมาก่อนนะคะ โดยไปที่ reference geometry นะคะ แล้วก็ไปที่ axis ค่ะ จากนั้นเลือก True Point แล้วเราก็ทำการคลิกที่กลางเส้นสองเส้นนี้นะคะ โอเคค่ะ จะได้เส้น axis เส้นแกนออกมาหนึ่งเส้นแล้วนะคะ ต่อมา เรามาใช้คำสั่ง linear pattern สำหรับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมที่ถูก cut extrude ไปหลายๆรูปกันนะคะ โดยไปที่ linear pattern นี่นะคะ มาดูจะมีช่องหน้าต่างปรากฏขึ้นมานะคะ มาดูกันค่ะ ที่ direction หนึ่งก็ให้เป็น axis หนึ่งก็คือ axis นี้นะคะ ส่วนระยะเป็น เจ็ดจุดสอง นะคะ จำนวนเป็น สิบ ต่อมา direction สอง โอ้ผิด อันนี้คลิกเลือกเลือกเป็น edge หนึ่งนะคะ ต่อมา direction สอง direction สอง จะเป็น axis ค่ะ ตัวระยะทางจะเป็น สิบสองจุดห้า นะคะ แล้วก็จำนวนจะเป็น แปด ส่วน feature to pattern ก็คือเลือกบริเวณที่แบบเราต้องการทำนะคะ ก็คือบริเวณนี้เองนะคะ จะเห็นว่ามันจะไปคนละทิศทางกันก็ให้เรากด reverse ซะ เราก็จะได้ pattern ออกมา โอเคค่ะ จากนั้นเรามาดูที่กรอบของ Instance to Skip นะคะ คือกรอบนี้จะเป็นการคลิกเอาจุดที่เราไม่ต้องการออกไปก็คือบริเวณตรงกลางนี้นะคะ ที่เราไม่ต้องที่เราไม่ต้องการให้มันสร้างขึ้นมาโอเคค่ะ จากนั้นกดถูกต้อง อ่า เราก็จะได้รูปชิ้นงานออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมา เราจะมาทำการสเก็ตภาพด้านข้างกันค่ะ ไปที่คำสั่ง Center Rectangular นะคะ Rectangle ขนาดของมันความยาวเป็น แปดสิบ มิลลิเมตรนะคะ ส่วนความกว้างเป็น สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ อุ้ย ตกใจ โอเคค่ะ จากนั้นทำการขึ้นรูปโดยใช้คำสั่ง extrude นะคะ extrude ขึ้นมาเป็นระยะ สามมิลลิเมตรนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ แล้วก็ทำการลบมุมด้วยคำสั่ง fillet นะคะ ให้เลือก radius เป็นหนึ่งนะคะ ปึ๊บได้มาแล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาใส่ ระนาบกันตรงนี้นะคะ คือไปที่คำสั่ง G reference reference geometry นะคะ เราก็เลือกที่ plane ค่ะ อ่า เราคลิกไปที่พื้นผิว อ่า ที่ exit แกนที่เราเคยสร้างขึ้นมา แล้วก็พื้นผิวข้างบนนะคะ จะเห็นว่าจะได้ระนาบออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ กับมุม เก้าสิบ องศาค่ะ กดตกลง จากนั้นเราจะทำการใช้คำสั่ง mirror กัน เพื่อเอา เพื่อ เพื่อย้าย เพื่อทำการ copy ส่วนตรงนี้ไปไว้ส่วนตรงนี้นะคะ คลิกไปที่คำสั่ง mirror ค่ะ จากนั้นเลือกที่ plane ก็คือ plane หนึ่ง เลือกสิ่งที่ ต้องการย้ายไปก็จะเป็น โอเค โอเคค่ะ ย้ายมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราใช้คำสั่ง mirror สร้าง ส่วนด้านข้างตรงนี้มาแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ มาใช้คำสั่ง fillet ลบคมผิวชิ้นงานกันดีกว่าค่ะ เอ่อ มีรัศมี การลบคมเป็นสองนะคะ จากนั้นก็กดตกลง อ่า เราก็จะได้การลบมุม อะไรตรงนี้กันเลย ใจเย็นๆค่อยๆทำ โอเค เราก็ได้ชิ้นงานชิ้นวางเท้าที่ สมบูรณ์แบบออกมานะคะ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ มาใส่สีให้มันสักหน่อย โอเค อ่า ใส่สีเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็เสร็จ สิ้นการทำชิ้นวางเท้ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ